สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสแล้วนะคะ เริ่มมีแดดอ่อนๆแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝน ท้องฟ้าก็อาจจะมีมืดครึ้มบ้างนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ อากาศเปลี่ยนแปลง ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และในวันนี้มีพันไม้สวยๆมาฝากน้องๆหนูๆหวังว่าคงถูกใจแน่นอนเลยค่ะ เพราะเขาเป็นพันไม้ที่ให้สีสัน ถูกใจทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน พันไม้ที่จะเอามาฝากกันในวันนี้ เห็นสีเขาแล้วรู้สึก นึกรักกันขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ วันนี้เอาพันไม้มาฝาก เขามีชื่อว่า ต้นบอนเลมอนไลม์ค่ะ ซึ่งเขาเป็นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปี อยู่ในตระกูล โคโลคาเชียค่ะ จึงมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับต้นเผือก หรือต้นบอน เขาจะไม่มีเนื้อไม้นะคะ ส่วนลำต้นจะมีหัวอยู่ใต้ดินเรียกว่าเหง้า ไว้สะสมอาหารค่ะ ลักษณะลำต้นจะแตกใบเป็นกอ ลำต้นจะมีความสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ มาชมลักษณะใบกันค่ะ เขาจะมีลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว เด่นชัด เป็นรูปคล้ายรูปหัวใจนะคะ เขามีความสวยน่ารัก ดูแล้วก็ ชื่นใจเอามากๆเลยค่ะ ซึ่งก้านใบเขาจะยาว อยู่กึ่งกลางใบ ซึ่งปลายใบเขาจะแหลมถึงมนนะคะ ก้านใบเขาจะอยู่ ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีค่ะ และมีหูฉีกไม่ถึงสะดือกลางใบนะคะ เป็นเหมือนกันทุกใบเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนพอจะทราบไหมคะว่า ทำไมต้นบอนพันธุ์นี้เขาถึงได้ถูกตั้งชื่อว่าเลมอนไลม์ ก็เพราะเนื่องจากว่าเขามีสองสี เห็นใบเขา โดดเด่นด้วยสีสองสีไหมคะ เขาจะมีความเด่นชัด มีลวดลายลูกเล่นเฉพาะตัวเลยค่ะ ความหมายก็คือ มะนาว เป็นชื่อเรียกพืชที่นำมาใช้ประกอบอาหาร โดยจะมีรสเปรี้ยว และมะนาวเขาจะมีสองแบบค่ะ มะนาวแบบแรก คือสีเหลือง จะมีลูกใหญ่กว่า เรียกว่าเลมอนนะคะ และยังมีมะนาวแบบที่สอง เขาจะให้สีเขียว มีลูกขนาดเล็ก ให้น้ำและกลิ่นชัดเจนกว่าค่ะ ในเมื่อมะนาวสองสีมาอยู่รวมกัน สีเหลือง และสีเขียว ผสมผสานกันไป มีลวดลายที่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความน่ารัก ถูกใจน้องๆหนูๆกันมากๆเลยนะคะ ที่เอาเขากลับบ้านก็เพราะว่า เขามีสีสันน่ารัก เขาถึงได้ถูกเรียก ตามชื่อมะนาวค่ะ เลมอนไลม์ สมชื่อจริงๆเลยนะคะ แต่ละใบเขาจะมีสีเหลืองสีเขียวผสมกันไป แตกต่างกันไป ลวดลายเฉพาะตัว ไม่เหมือนกันทุกใบนะคะ ทำให้เราได้ติดตามค้นหา นั่งมองนั่งชื่นชมด้วยความ วิจิตรการตากับสีสันของเขาลวดลายของเขาเลยนะคะ ลายนี้ก็สวยน่ารักค่ะ ต้องพิจารณาลายเขานิดนึง ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก ชักถูกใจแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อะไรดีๆก็อยากบอกต่อ ทุกคนก็ ลองตามหากันดูนะคะ เอามาเก็บไว้สักต้น ไว้ชื่นชมเขาในวันนี้นะคะ ส่วนใบอ่อนเขา ก็ให้ลวดลายตั้งแต่เขายังเป็นใบอ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวสักพัก อีกไม่กี่วันเขาก็จะ บานโชว์ความโดดเด่นให้เราได้ชมนะคะ เขามีลวดลายแล้วค่ะ มีความชัดเจนตั้งแต่ยังอยู่ในช่วงใบอ่อนเลยค่ะ เขามีความเก๋ไก๋ลวดลายของใบยังไม่พอ ลำต้นเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ ดูสิคะว่า แม้แต่ลำต้นเขาก็ยังมีลวดลายอวดโฉมให้เราได้ ประทับใจเลยนะคะ เขาจะมีสีน้ำตาลอมแดง ลายขาวค่ะ เป็นริ้วๆนะคะ เขาจะมีลายตลอด ลำต้นถึงก้านใบเลยค่ะ สร้างความเก๋ไก๋ ทุกส่วนของลำต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นลำต้นก้านใบ หรือ ใบของเขานะคะ เก๋ไก๋น่ารักมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันไว้นะคะ ดูความน่ารักของเขา ให้ละเอียด และจะได้ตามหาเอาเขากลับบ้านได้อย่าง มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ เก็บมาฝากนะคะ ไม่ว่า อะไรดีๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ แม้แต่หลังใบเขาก็ ให้ความชัดเจนของลาย เลมอนไลม์ด้วยนะคะ สะท้อนแดด แสงก็ทำให้เขา เพิ่มลวดลายได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สวยคลาสสิก น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะ มีกับเขาแล้วเลยอยากบอกต่อค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ สวยเลิศน่ารักมากเลยทุกคน ต้นบอนเลมอนไลม์เขาจะชอบดินร่วน ดินเหนียวผสมปุ๋ยคอกกาบมะพร้าวค่ะ ชอบน้ำ ชอบความชื้น สามารถปลูกแช่น้ำได้ด้วยนะคะ เขามีความชอบแสงแดดรำไร หรือครึ่งวันถึงตลอดวันก็ได้ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็โดยวิธีการแยกหน่อแยกไหลค่ะ เลมอนไลม์เขาเป็นบอนที่มีความสวยเด่น น่ารัก perfect รับรองเป็นที่ถูกใจของทุกคนแน่นอนค่ะ นี่ยังนึกรัก มองเขายิ่งมองก็ยิ่งมีเสน่ห์ เขามีความน่ารัก เหมาะสำหรับสาวๆวัยรุ่นเลยนะคะ หรือคนที่รักสีสันที่ออกแนวเหลืองเขียวนี้ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เขาเหมาะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นไม้กระถางจัดสวน หรือปลูกในน้ำ ริมน้ำก็สวยทั้งนั้นค่ะ เป็นไงคะทุกคน รู้จักกับเลมอนไลม์ก็อยากออกตามหากลับบ้านเลยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เก็บเอามาฝากค่ะ โอเคค่ะ ขอฝากความน่ารักของเลมอนไลม์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน วันนี้ขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ